สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ดาแฟมิลี่มาดูย่าชิเปิดกล่องนะคะ
แกะกล่องโอ้ยพี่น้องเลย
อะไรย่า
ดอกไม้
อ๋อ
อืมนึกว่าอีหยังนึกว่าอะไร
มันคือดอก มันคือดอกอะไรย่า
ไม่รู้เหมือนกันนี่
อืมเอ้าโทรมาแล้ว
อ้าวโทรมาเหรอ ปาดตามันเห็นเนาะค่ะ
อืมกำลังเปิดนะคะ อุ้ยดอกไม้กระจุมกระจิมนั่นนี่ ลุงโทรมาบอกว่ามี เอฟ ซี มาเดี๋ยวไปดูกันค่ะ เพราะว่าแม่ดาก็เพิ่งจะเดินขึ้นไปกินข้าวเที่ยงนะคะ เอ้า เอฟ ซี มาจริงๆด้วย
อ้าวเตรียมตู้ไปเพื่อนหน่อยเร็ว
ค่ะเพิ่งจะไปกินข้าวยังไม่ได้อิ่มเลยลุงเพิ่งขึ้นไปเมื่อกี้นี้
เออรีบมานี่ เอฟ ซีมาเต็มเลย
อืม เอฟ ซี มาพอดีโอ้ยข้าวก็ยังคาปั้นคามืออยู่
อืม สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่ค่ะ
เขาไม่ได้ถามหาประดาแล้วก็ถามหายา
อ๋
โอ้
อย่าก็เพิ่งขึ้นไปเมื่อกี้นี้ สวัสดีค่ะ
ทูบอยู่ตั้งพี่เด้อทูบ
ธูปใบสีอยู่ทางนี้ค่ะ
ห้องน้ำอยู่ตั้งพี่ เอาทูบไปให้เปิดเลย
เอ้าจำได้คุ้นๆหน้านะเอ็น เออ
หืม
คุ้นๆหน้าน่ะ
เออ
นั่นน่ะน่ะ
ใช่ไหม
ที่ลุงกวนหนวดให้น่ะ
เสือไป
เออจำได้แล้ว
นี่แหละ
โอ้เสือมาถึงนี่เลยบอก
เสือเสือมาถึงนี่เลย
ทำอะไรกันอยู่
จ้ะ
ตามมาถึงถิ่นนี่กินข้าวเพิ่งจะกินได้ข้าวยังไม่ทันได้อิ่มเลย
เอาวางวางตะกร้าวางก่อนตะกร้าวางก่อนเอาตู้ไปเพื่อนหน่อยเร็ว
ไปแล้ว
รถเป็นอะไรเนาะ เอฟ ซี มานะคะ โอ้มาตอนกลางวันแดดร้อนมากๆเลย แต่ว่าดาวเรืองที่ เอฟ ซี นำมาไหว้นะคะไม่ว่าจะผ่านไปหลายวัน ก็ยังสวยสดงดงามไม่ว่าจะแดดตากลมตากฝนนะคะ ก็ยังคงสวยสดเหลืองอลามงามตาอยู่นะคะนี่ ยังไม่แห้งไม่เหี่ยวเลยนะ โอ้ ตากแดดให้ลูก สวัสดีครับก่อน ครับ เห็นไหมลูก คืออะไรครับ องค์พญานาคครับ
มาทั้งพวงเลย
องค์พญานาคครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
แดดร้อนนะคะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม
มาลูกมามามาแดดร้อนลูกมานี่มานี่มา
พุทธัสสะ
มาหาเบ๊ะเร็ว
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินาสกาเรนะชยชยปาริจินาคราชมหาลาภังประสิท
แอนกำลังพาว่ายอยู่นะคะ
นะมะนาโค อริยเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินาสกาเรนะชยชยปาริจินาคราชมหาลาภังประสิทธิเมนะมะนาโค อริยเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินาสกาเรนะชย
เรามาอยู่ตรงนี้
ชยปาริจินาคราชมหาลาภังประสิทธิเมนะมะนาโค อริยเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ
นั่นไงโพะโพะนั่นไงโพะ นั่นไงโพะ
สาวน้อยไป
เห็นโพะไหมนั่นไง
ตั้งนะโมเด้อสาวน้อยท่องคาถา
นั่นไงโพะนี่ โพะเห็นบ่ เห็นโพะบ่
เอาไปเอาอะไรเอาน้ำเหรอ
เห็นโพะบ่
ญาติถึงช่างนะ
แดดฮ้อนลูกแดดฮ้อนแดดฮ้อน
ญาติลูกพี่ลูกน้องอ้าวป้าดา
แดดฮ้อนแดดฮ้อน
ได้เด็กที่ไหนมาอุ้มหนิ
แดดร้อน
แดดร้อนบอกว้าย
เอา มาบ่ายแม่
สวัสดีครับก่อนเร็ว
วางก่อนทิมรอดอย่าสูบนะ
สวัสดีครับ
ทิมเลย
อุ้ยอุ้ยครับเป็นด้วยสวัสดีด้วยชื่ออะไรครับผมชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
โอ้ยบ่ใหญ่
ชื่ออะไรครับ
บอกหน่อยครับบอกหน่อย
พอปีครับ
ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับผม อ่ะไปไหนไปไหน
แดดฮ้อนแดดฮ้อน แดดร้อนมากเลยนะ
โอ้
นี่ไงเสืออะไรนะเสือใบบ่
เสือใบเสือใบเอาทูบแม่ ไปเสือใบทูบ เออนั่นแหละเอาทูบจุด
สิเมื่อหรอบ่สิเมื่อบ้านหรอบ่
เออเสมอพานค่ะเพิ่นมาขอพร โอ้ไม่ได้ก็เหมือนคนมีลูกน้อยเนาะ
จะกลับอุบล
เหมือนมีลูกน้อยเนาะเจ้า
นี่หลานหลานน้อย
โอ้เพิ่นบอก
เหมือน
ว่าจะผม
คิดว่าคิดว่าตามมาแถหนวดลูกคืน
จะมาตามแทนว่า
เพื่อไปเอาไปเอามีดมามาตามถึงถิ่นเลยบอกว่าจะแถหนวดคืน
เออ
แทนว่ามันขึ้นนี่นี่
จ้า เอาเลยเอาเลย
อุ้ยดูเขาให้อุ้มเฉยเลยเนาะเขาไม่ร้องเลยดู
ต้นนี้เดียวกันมั้งคะ
เออ แมนค่ะแมนค่ะเดียวกัน
เดียวกันแต่ว่าถ้าถ้าเป็นจำลองก็
หมอน้ำแห้ง พี่พี่อายุพี่ เสือใบมาถึงวังปูเลยทีเดียวนะเสือใบมาถึงวังปูแล้วนะวันนี้เจอลุงเซลด้วยนะคะถ้าไม่พามาก็ไม่ได้มาไหว้แล้วพี่น้อง
ก่อนจะเดินทางกลับอุบลนะคะ ก็มากราบไหว้ขอพรองค์ปู่ก่อนเนาะ
อันนี้ก็อันนี้ก็น้องผิง
ก็เป็น
กับน้อง
น้องพิงว่ะ
น้อง น้องอะไร
เนาะ
น้องแก้มนี่นี่นี่ไหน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 ลูกเสือใบยกมือขึ้น
น้องแก้มอ๋อ ไหนไหน
นี่ลูกเสือใบชื่อน้องแก้ม
อ๋อโอ้ยน่ารักจังเลย
เอ อ
อยู่ปอไหนแล้วลูก อยู่มหนึ่งเอ้าเท่าน้องนาเดียเลย
หมอ เอ้าอุ้ยทำไมสูงกว่านาเดียจังเลย
เอ้าสูงเท่ากันจอยเหมือนกัน
เฮ้ยสูงเลยเฮ้ย
เออ
คนนี่ไง นู่นนี่ นี่แฟนแฟนเสือใบ
ไหน
นี่แฟนเสือใบ ส่วนส่วนไอ้คนใส่แว่นตานู่นแฟนเพิ่น แล้วก็ลูกเพิ่นชื่อน้องพิง
อ่ะ แฟนแฟนเสือใบใส่ชุดสีแดงนี่บ่
อืม <laughs> อยู่พี่
อ๋อสวัสดีค่ะ
ยาชินี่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 แฟนเสือใบ
อ๋อ
จ้า
เอาน้ำเอาไปไป
อันนี้หลาน
อืม
ไอ้ ปาดาได้เปิดน้ำป่ะปาดา
ไม่ได้เปิดค่ะลุง ค่ะ
ถ้าคนที่ใส่โม
เดี๋ยวไปเปิดให้ค่ะ
โมรสโมรส
แรกในชีวิตเนาะนี่
ครับ
โอ้ย
พี่ไม่เคยมาสามสิบกว่าปีแล้ว
ที่ไม่เคยมา
ไม่เคยมาที่วังเยี่ยม
บอครับบอเคยมาหมองนี้
อ่ะลองถามให้ตอนที่ลุงเป็นข่าวอ่ะ
เดี๋ยวยืนอยู่นิ่งๆเป็นอย่างตอนนี้
ฮะ เอ้า
โอ้ยจะเวียนหัวน่ะนี่
ต้องถามที่ที่ลุงเป็น
ผมอยู่นิ่งไม่ได้ ผมต้องเดินไปเดิน
อ๋อ
อ๋
มา
อ๋อมันเป็นอย่างต้องเดินไปเดินมา
อ
อยู่นิ่งไม่ได้มันจะล้ม
โอ้
อ๋อ
ผมนี่อยู่นิ่งๆไม่เป็น
เออ
เดินไปเดินมาให้ผมนั่น
อ่ะเมื่อกี้ขอพรยังปู่
อืม
ว่า ไม่ออกแล้ว
เออ
เอ้ย
เป็นเป็นเพื่อนกับลุงตั้งแต่ตอนไหนคะเป็นเพื่อนกับลุงตั้งแต่
ยังนอนอ่ะ
เป็นพี่น้องกัน
ตอนไหน เป็นพี่น้องกัน
อันนี้ลูกพี่ลูกน้อง
ลูกพี่ลูกน้อง
เออ ก็เห็นบอกว่าสามแฝดไง
โอ้
โบ เป็นลูกพี่ลูกน้อง
แต่เกิดวันเดียวกัน
เกิดวันเดียวกัน
เกิดวันเดียวกัน
อ๋
ครับผม
ปีเดียวกัน
ครับ
อ
เออ
วันอังคาร
อืม
สิบเจ็ดสิง
เหมือนกัน
สิบเจ็ดสิงหา
อืมเกิดเดียวกัน
สิบเจ็ดสิงหา เอ้า
ครับผม
อืม
เกิดเดือนสิงหาแม่ดาก็เกิดสิงหาเหมือนกัน
นี่นะคะเอฟ ซี
ยี่สิบเอ็ดสิงหา
ครับ
ไหว้องค์ปู่
ผมสิบเจ็ดสิงหา นี่จับ ไอ้หมอนี่
อ่า
เป็นหมอนี่
ไอ้หมอโหแดงบ่
นะครับ
ชื่อเจ้าเอิญว่าจังไดหมอโหแดงบ่
หมอพ่นแหละ
โอ้
หมอพ่น
มาพ่น
ครับ
อืม
นึกว่าเอิญว่าโมโหแดง
ว่าแล้วเดี๋ยวก็เอื่นเหมือนกัน
บ่
หมอแดง
อืม
อ่า
ตอนตอนนี้กลายเป็นลุงพ่นแล้วเนาะ
อ่า
ครับ
อืม
ตอนนี้กลายเป็นลุงพลแล้ว
จ้ะเป็นยังไงล่ะ
จ้า
เปลี่ยนเพิ่นเปลี่ยนไปเยอะไหม
มันก็บ่เปลี่ยนได้ล่ะหน้าตามันคือเก่าอยู่
บอกอ่าแล้วมีอย่างที่เปลี่ยน
ฮะ
มีอย่างที่เปลี่ยนแบบ
บ่เปลี่ยนเสียงมันคือเก่า มันก็บอกเสียงใหญ่เนาะในคน
เสียงดังคือเก่าบ่
ในคนเสียงใหญ่เนาะ
อ่า
ขี้ดื้อคือเก่าบ่
ไปถามคุณหนุ่ม
ฮะ
ขี้ดื้อคือเก่าบ่
โอ้ยดื้อมันก็ดื้อแล้วมันดื้อทั้งดื้อดื้อดื้อบางทีดื้อ
เอาแล้ว เอาแล้ว
เปิดเผยความจริงแล้ว
ว่าหลายความสิล่ม
อ๋อสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
อ่าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ